สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการ เชื่อมต่อ Notify นะครับด้วยตัว เครื่องมือที่ชื่อว่า Webhook นะครับ ก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในโปรแกรม POSPOS นะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับผมเลือกคำว่า แจ้งเตือนวงเล็บ Notify นะครับเราจะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า Webhook ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็คืออมันจะเป็นเป็นเป็นตัวกลางแล้วกันนะครับเพื่อ เชื่อมต่อ เพื่อส่งข้อมูลไปยังอีก โมดูลหนึ่งอย่างเช่น ส่งไปยัง ไลน์ส่งไปยัง Telegram หรือว่าพวก Discord หรือไม่ไม่ก็เป็น WeChat นะครับผมก็ ตัวเลือกเนี่ยมันก็จะค่อนข้างหลากหลายมากกว่านะครับอย่างเช่น ลูกค้าที่ไม่สนใจที่จะใช้ ตัว Discord หรือ Telegram ที่เรามีให้อยู่นะครับอาจจะไปใช้เป็น ฮุกเพื่อไปยังโปรแกรมของตัวเองที่สร้างขึ้นมานะครับประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยวผมจะสาธิตการเชื่อมต่อ Webhook คร่าวๆแล้วกันนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว make นะครับผม make make com นะครับ webhook ของตัวนี้นะครับ ง่ายๆก็ไปที่ Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า make dot com ค้นหานะครับก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะ ไม่ไม่ได้ฟรีนะครับผมแต่ว่าทดลองใช้ได้สามสิบวันนะครับ โอเคก็กด get start นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ อพอล็อกอินสำเร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการสร้าง webhook นะครับก็ไปที่คำว่า scenario นะครับ โอเคอาจจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก็ได้นะครับเพื่อแบบจัดสรรจัดส่วน อันนี้ผมอาจจะไม่ได้สร้างให้ไม่ได้สร้างให้ดูแล้วกันนะครับโฟลเดอร์ผมก็ไป create ตัว scenario เลยนะครับ กดสร้างปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยแล้วก็ทำการคลิกที่ตัวบวก ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกเป็น webhook นะครับ webhook ที่เราต้องการเนี่ยจะเป็น custom webhook นะครับ โอเคแล้วก็ create ขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะทำการตั้งชื่อหน่อย ก็จะตั้งเป็น POSPOS notify นะครับ ไอ พี เนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับกด save ได้เลยครับ โอเคเราก็กด copy ตัว address อ่าตัวนี้เลยนะครับผมเป็น ยู อาร์ แอล ของ webhook ตัวนี้ copy ปุ๊บอ่าเดี๋ยวลืม save ด้วยนะครับ โอเคเมื่อเรา save เสร็จแล้วเราก็ เอามาวางไว้ที่ช่องนี้เลยนะครับ ช่องโทเค็นหรือว่า webhook นะครับ กดบันทึกนะครับ มันก็จะขึ้นว่าอัปเดตข้อมูลสำเร็จเมื่อกี้อาจจะแบบขึ้นว่า ส่งไปไม่สำเร็จนะครับ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเวลาเราทดสอบเราต้องกดคำว่า run one ก่อนนะครับ โอเค เมื่อเรากดปุ๊บ เราก็ลอง บันทึกดูนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นว่า ส่งเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูตรงนี้นะครับ ตรง bundle นะครับ แล้วก็ content ส่งมาก็คือมีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลแจ้งเตือนจาก POSPOS นะครับ อันนี้ก็ มันก็ น่าจะส่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ากดบันทึกหรือว่าแก้ไขปุ๊บ มันก็จะมีแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาให้ เป็นปกติอยู่แล้ว ก็หรือว่าเราไม่มั่นใจเราอยาก test ตัวขายไปด้วยนะครับ เรากด run one อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ไปที่หน้าขายนะครับ ผมจะขายเป็นต้มจืดแล้วก็เค้กทอฟฟี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท โอเคผมสร้างเรียบร้อยแล้ว ผมก็กลับมาดูตรง webhook ของผม ถามว่ามันมีส่งมาหรือเปล่านะครับอ่าก็มันมีส่งมาเรียบร้อยนะครับ ผมเป็นบิลที่เท่านี้อ่ามีสินค้าอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ ก็การทดสอบ webhook ก็ต้องกดคำว่า run one ทุกครั้งนะครับ ที่ที่อยากให้มันส่งข้อมูลมานะครับ ก็อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ถ้าเกิดต้องการให้มัน auto นะครับ ก็ สร้างโมดูลขึ้นมานะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ก็ส่วนมากก็จะใช้เป็น ตัว Telegram ต่างๆ มี Google Sheet ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบง่ายๆเป็นตัว Telegram แล้วกันนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น ตัวสำหรับส่งข้อความเป็น text file นะครับ เป็นแบบไฟล์ text กด เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีให้ create เพื่อ connect นะครับ เราก็ต้องตั้งชื่อ นิดหนึ่งนะครับ ให้กับ Telegram ของเรา ผมก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็น post post อ่า post post notify นะครับอ่าแต่แล้วมันก็ต้องการโทเค็นนะครับ โทเค็นเราก็ มาเอาโทเค็นละอ่าโทเค็นเอ่อตัว Telegram เนี้ยนะครับ ผม copy มาแล้วก็มาวางสักครู่นะครับ โอเค วางปั๊บ เราก็กด save นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับอ่า เสร็จแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการอีกก็จะเป็น Chat ไอ ดี นะครับ แล้วก็ไปนำ Chat ไอ ดี มานะครับ โอเค ก็ copy มาแล้วก็มาวาง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ text นะครับ ผมก็เลือกเป็น เอ่อเหมือนข้อมูลที่ทาง webhook ส่งมานะครับ ก็คือตัวนี้ หรือว่าเป็นข้อมูลที่ POSPOS เนี่ยครับผมส่งมาอย่าง webhook ก็จะเป็น content คลิก content ตรงนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ตอนนั้นก็ ไม่มีอะไรนะครับ กด save ได้เลยนะครับ อพอกด save ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่าลืม save scenario ด้วยนะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับอีกรอบหนึ่งโดยการกดคำว่า scenario อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเปิดให้มันใช้งานนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตัว บอทผมเนี่ยจะชื่อ POSPOS T bot ตัวนี้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสร้างบิล สร้างบิลขายดูนะครับ เพื่อให้มันแจ้งเตือน โอเค สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ ผมมีเปิดให้มัน แจ้งเตือนตอนยกเลิกบิลด้วยนะครับ ยกเลิกบิลหรือปรับสต็อก นะครับ ก็เดี๋ยวลอง แก้ไขดูก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองแก้ไขสต็อกก่อนดีกว่า โอเค ผมจะปรับเพิ่มนะครับ ปรับเพิ่มตัว Strawberry นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Telegram มันก็จะมีบอก โอเค อันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ